คำเดียวสั้นๆเลยค่ะ ต้องสู้ค่ะ
ต้องสู้ค่ะ
ต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะค่ะ ถึงจะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายมาได้ สวัสดีค่ะ ปุ้มนะคะ วราพร อินทุโศภนค่ะ สาวเชียงใหม่ ปัจจุบันทำงานที่เดอะพินรีสอร์ทในตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปค่ะ ปุ้มเรียนจบวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ แล้วก็เรียนต่อประกาศนียบัตรบัณฑิตการจัดการค่ะ
ที่ไหนครับ
ที่ราชภัฏเชียงรายกับมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ต้นเหตุที่ทำให้มาทำงานสายนี้ก็คือการป่วยค่ะ แต่เดิมปุ้มเป็นเลขาผู้บริหารค่ะ แล้ววันหนึ่งก็ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ได้มาพักกับน้องสาวที่ กำลังฝึกงานอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่พัทยาค่ะ พอผ่านไปประมาณ สามถึงสี่ วันน้องสาวก็เลยขอให้ไปช่วยงาน reception พอได้ทำแล้วก็เลยรู้สึกว่าชอบ รู้สึกว่างานมันไม่เครียด ก็เลยลาออกจากการเป็นเลขาเข้าสู่วงการโรงแรมค่ะ สายงานที่ผ่านมานะคะ ตำแหน่งแรกที่เริ่มในวงการโรงแรมก็คือพนักงานต้อนรับค่ะ สมัยนั้นยังเรียกพนักงานต้อนรับ เพราะว่าจะมีสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งจะเป็นพนักงานต้อนรับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแคชเชียร์ค่ะ เริ่มจากพนักงานต้อนรับ แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับ หลังจากนั้นก็เป็น reservation หัวหน้า reservation แล้วถึงจะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแผนกต้อนรับ ตำแหน่งล่าสุดก่อนที่จะเป็น จี เอ็ม ก็จะเป็น Revenue Manager ค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรบ้างจากตำแหน่งที่ผ่านๆมาจนถึง Revenue Manager
ถ้าเป็นพนักงานต้อนรับสิ่งที่สิ่งที่เรียนรู้ก็คือความละเอียด ความละเอียดในการทำงานที่จะต้องสามารถสื่อสารกับทีมหรือกับแผนกอื่นได้ค่ะ แล้วก็เรื่องภาษา เอ่อ อย่างน้อยภาษาอังกฤษ ภาษาที่สองเนาะ เป็นภาษาที่สำคัญ แล้วปุ้มก็มีโอกาสได้ได้ฝึกภาษาจากการทำงานนี้ค่ะ ตำแหน่งถัดไปที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อ reservation อันเนี้ยจะต้องเพิ่มความละเอียดให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าการเป็น reservation ผิดพลาดจะเรียกว่าแทบจะผิดพลาดไม่ได้เลยนะคะ ถัดมาพอได้มาเป็นผู้จัดการแผนกต้อนรับ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารค่ะ เกี่ยวกับการซื้อใจคน หรือเกี่ยวกับการสั่งงาน การจะทำยังไงให้คนอื่นสามารถทำงานให้เราได้ค่ะ Revenue Manager ได้เรียนรู้อะไร ได้เรียนรู้กลไกการขาย ได้เรียนรู้ Demand Supply ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งนี้จะต้อง Active ตัวเองในเรื่องของการวิเคราะห์ราคาเทียบกับคู่แข่ง เคว้งคว้างค่ะพี่ <laughs> เคว้งคว้าง ร้องเพลงในใจว่าฉันมาทำอะไรที่นี่นะคะ แต่ว่าก็ถือว่าได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ ท่านหรือทุกท่านก็สามารถเป็น จี เอ็ม ได้ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ไม่ได้รู้สึกเคว้งคว้างเหมือนตอนแรก แล้วก็ยังพร้อมที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ challenge ตัวเองต่อไปได้ค่ะ
ความยากในการเป็น จี เอ็ม ครั้งแรกคืออะไรครับ
คือการที่เราไม่รู้อะไรเลยค่ะพี่ ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ไม่รู้จะวางแผนยังไง ไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ จี เอ็ม เลย ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรค่ะ
แล้วเราผ่านตรงนั้นมาได้ยังไง
ถ้าถ้าจะเรียกว่าปุ้มเป็น จี เอ็ม สายลูกทุ่งหรือ จี เอ็ม บ้านนอกก็น่าจะได้นะคะ ปุ้มผ่านตรงจุดนั้นก็คือใช้วิธีมีงานอะไรก็ทำค่ะพี่ มีอะไรให้ทำก็ทำและทำให้เต็มที่ ข้อดีของการทำงานโรงแรม มีห้องพักให้ อันนี้เป็นบางที่นะคะ มีอาหารกลางวัน หรือบางที่ก็จะมีอาหารเย็น หรือว่าได้อาหารวันละสองมื้อฟรี มี service charge ให้ มีโบนัสให้ แล้วก็มีวันพักร้อนค่ะ service charge บางที่ก็จะให้แบบเป็นการันตี service charge บางที่ก็จะปล่อยลอยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องสังเกตนิดนึงก็คืออยอดเงิน service charge ที่ให้ต้องดูว่ายอดที่ได้เยอะๆ เขาให้ตลอดปีหรือเปล่า หรือให้แค่ช่วงระยะเวลา สาม เดือน หก เดือน สำหรับของปุ้มนะคะเอ่อเริ่มต้นจากพนักงานต้อนรับ แล้วก็เบนสายมาเป็น Reservation แล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้จัดการแผนกต้อนรับ แล้วถึงจะเป็นผู้จัดการแผนกต้อนรับค่ะ หลังจากนั้นก็เบนมาอีกสายหนึ่งเป็นสายของ Revenue Manager ปัจจุบันเป็น General Manager ผู้จัดการทั่วไปค่ะ ถือว่า เติบโตตามลำดับขั้น แต่ของปุ้มเองน่ะ ปุ้มเข้าวงการโรงแรมอะตอนที่อายุค่อนข้างเยอะแล้ว ปุ้มก็เลยจะปักธงเอาไว้ว่า ปุ้มจะไม่ยอมเป็นพนักงานต้อนรับไปจนตายเด็ดขาด มันก็เลยทำให้เราอยากเรียนรู้งานจากหัวหน้าแผนก เอาตัวเองอะค่ะ ไปเสนอเหมือนกับว่าไป ไปถามไถ่ว่ามีอะไรให้ปุ้มช่วยไหม ทำไมประชุมจะต้องเตรียมเอกสารชุดนี้ ใช้ชุดอื่นได้ไหม ปุ้มเติบโตมาวิธีนี้นะคะ อันดับแรกเลยก็คือสร้าง mindset ก่อนว่าเราจะไม่อยู่ที่เดิมนะคะ แต่ตัวปุ้มเองอ่ะพอมาอยู่ในวงการแล้วจริงๆอ่ะงานที่ปุ้มชอบแล้วก็อยากทำจริงๆ ปุ้มมองว่าสายงาน เอฟ บี หรือสายงานในครัวค่ะ เราสามารถมีธุรกิจมีร้านเล็กๆ เป็นของเราเองได้ ในส่วนงานของปุ้มเนี่ยตอนนี้เป็นผู้จัดการทั่วไป ถ้าจะออกไปทำ เอ่อบริษัทเองก็น่าจะเป็นแนวของ การบริหาร ทีมบริหาร รับจ้างบริหาร หรือเป็นที่ปรึกษาโรงแรม ซึ่งณปัจจุบันนะปุ้มยังมองว่าประสบการณ์ของปุ้มสำหรับตรงเนี้ยมันยังน้อยนะคะ แต่ถ้าเป็นสาย เอฟ บี น้องๆที่อยู่เสิร์ฟ อยู่บาร์เทนเดอร์ อยู่กับอาหาร หรือทำเบเกอรี่ น้องๆสามารถเอาสูตร เอาเทคนิคการทำงานนะคะไปเริ่มต้นกับร้านเล็กๆ หรือจะเป็น online service ก่อนก็ได้ ปุ้มมองว่าตรงนี้โอกาสโตมันง่ายกว่างานสายที่ปุ้มทำอยู่ค่ะ ที่ปุ้มอยากเป็นนะคะแล้วแล้วที่รู้สึกว่าเราเต็มที่กับมันเราเป็นตัวตนของเราได้จริงๆ ปุ้มอยากเป็นเทรนเนอร์ค่ะ อยากแชร์ อยากสอนจากประสบการณ์จริงที่ตัวเองเติบโตมากับสายงานโรงแรมนะคะ อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมบริหารค่ะ คำเดียวสั้นๆเลยค่ะ ต้องสู้ค่ะ ต้องสู้เท่านั้นถึงจะชนะค่ะ ถึงจะก้าวผ่านปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายมาได้นะคะ ต้องสู้แล้วถ้าบวกกับความตั้งใจกับเป้าหมายที่เราวาง position ของตัวเองเอาไว้อะปุ้มเชื่อว่าทุกคนทำได้เหมือนกันค่ะ